สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 23 พฤษภาคมปี 2023 เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 37 นิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป 0-0 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้นิวคาสเซิลอยู่ที่ 3 มี 70 คะแนน นิวคาสเซิลก็การันตีในการติดท็อป 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้อยู่ที่ 18 มีอยู่ 31 คะแนน ก็ตามหลังอันดับที่ 17 อย่างเอเวอร์ตันอยู่ที่ 2 คะแนน ก็ต้องไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายนะครับว่าใครจะรอดตกชั้นนะครับ ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้นะครับที่ 1 ก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไป 36 ประตู ที่ 2 เป็นแฮร์รี่เคนยิงไป 28 ประตู และที่ 3 เป็นอีวานโทนี่ยิงไป 20 ประตู ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 36 โรม่าเสมอกับซาแลนิตาน่าไป 2-2 และเอมโปลีก็ถล่มเอาชนะยูเวนตุสไป 4-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้โรม่าอยู่ที่ 6 มีอยู่ 60 คะแนน ยูเวนตุสหลังจากที่กลับมาโดนตัดคะแนนอีกแล้วนะครับ ก็เลยทำให้หล่นมาอยู่ที่ 7 มีอยู่ 59 คะแนน เอมโปลีอยู่ที่ 14 มีอยู่ 42 คะแนน และซาแลนิตาน่าอยู่ที่ 15 ก็มีอยู่ 39 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นวิตอร์โอซิมเฮนยิงไป 23 ประตู ที่ 2 เป็นลาตาโรมาติเนสยิงไป 20 ประตู และที่ 3 เป็นบูไลเดียก็ยิงไป 16 ประตู ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 35 แทบซอนสปอร์เอาชนะคารากุมบรุกไป 4-1 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้แทบซอนสปอร์อยู่ที่ 6 มีอยู่ 51 คะแนน ส่วนคารากุมบรุกอยู่ที่ 9 ก็มีอยู่ 44 คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นเอนเนอร์วาเลนเซียยิงไป 28 ประตู และผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟสชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 28 ดามัก FC เอาชนะอัพฮาไป 1-0 อันไฟฮาเสมอกับอันลาเอส 1-1 อันอิติฟักแพ้กับอันฟาเต 0-4 อันเวดาแพ้กับอันคาลิส 1-4 และอันทาวอนก็เอาชนะอันตาอีไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอันอิติฮัดมี 63 คะแนน ที่ 2 เป็นอันนัสเซอร์มี 60 คะแนน ที่ 3 เป็นอันชบับมี 53 คะแนน และที่ 4 เป็นอันฮิรานก็มีอยู่ 53 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นอันคาริสมีอยู่ 27 คะแนน ที่ 15 เป็นอันอาดานมีอยู่ 24 คะแนน และที่ 16 เป็นอันบาเทนก็มีอยู่ 19 คะแนนนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันบ้างนะครับศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 36 เวลาเที่ยงคืนครึ่งเซลตาบิโกจะพบกับคิโรนาคู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต1และอันโซเซดัดจะพบกับอันเมเลีย คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต3และเวลาตี 3เรอัลบายาโดลิดจะพบกับบาร์เซโลนาคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต3นะครับ และเราไปปิดท้ายที่โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกนะครับในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 28 เวลา 23 นาฬิกาอันอาดานจะพบอันฮิลาน เวลาตี 1 ครึ่งอันนัสเซอร์จะพบอันชาบับ และอันอิติฮัดจะพบอันบาเทนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ